สวัสดีครับเราจ่าภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆผมอยู่กับน้องเติ้ล น้องเติ้ลนี่ใน เฟซบุ๊ก น้องเติ้ลบาบาเนาะ
ครับผม
น้องเติ้ลผมอยู่กับพี่อ่าผมอยู่กับเฮียห้องเฮียห้องเป็นเจ้าของหจกหน้ากลางพัฒนาหนึ่งเก้าเก้าสองสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับน้องเติ้ลครับ คือทั้งสองท่านเนี่ยก็ เป็นตัวแทนเป็นตัวเฮียห้องนี่เป็นคุณพ่อน้องเติ้ลนี่เป็นเป็นลูกชาย ก็กรณีสืบเรื่องมาจาก น้องเติ้ลนี่อาจจะไปเขียนเขาว่าไอ้หัวล้านอ่าไปเขียนอยู่ในไปคอมเมนต์เนาะน้องเติ้ลเนาะ
ครับคอมเมนต์
คอมเมนต์คือคือบรู้ว่าที่ไปที่มาดอกว่าเป็นอีหยังเห็นแต่เขาว่าไอ้นี่ก็เลย
เห็นเห็น เห็นเขาว่าก็เว้านำตามตามเขาก็บ่รู้เรื่องเนาะ แต่รู้แต่ว่าด่านอยู่หม้องนั้นมันซุมื้อล่ะครับ
<laughs> เออที่นี่ด้วยความที่น้องเติ้ลเนี่ย ก็ได้ไปเห็นแล้วก็ น้องเติ้ลแสดงความรับผิดชอบอันที่หนึ่งเลยเนี่ยผมประทับใจ รู้รู้จักว่าเกิดความผิดพลาดขึ้นมา ในกรณีที่ไปก้าวหาผมหรือไปด่าผมนั่นแหละแต่ผมไม่เครียดดอก น้องเติ้ลว่าไอ้หัวล้านเนี่ยบ่เครียดมันหัวล้านอีหลีน้องเติ้ลก็ว่ามาก็ว่าก็เห็นตามภาพก็เลยวางสั้นที่นี่น้องเติ้ลก็แสดงความรับผิดชอบอันที่หนึ่งเลย ต้องต้นน้องน้องเติ้ลเนี่ย อ่าให้คุณพ่อให้เฮียห้องเนี่ยโทรมาประสานงานกับผมตั้งแต่มือแรกคนละครับ เราบอกว่าโอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะมันได้ลูกหลานได้ผิดพลาดไปแล้วแล้วก็ต่อมาน้องเติ้ลก็ได้ ได้ลบ
ลบเฟซแสดงความรับผิดชอบ
แสดงความรับผิดชอบผมคือกันผมบอกเลยว่าผมก็บ่ได้ขาว ผมก็บ่ได้คนดีเลิศเลอประเสริฐศรีดอกผมก็เคยผิดพลาดมาคือกันน้องเติ้ลพ่อน้องเติ้ลเขาแสดงความรับผิดชอบว่าเขาผิดพลาด เขาบอกเลยว่าเขาผิดพลาด เพราะเขาผิดพลาดแล้วคนไทยมันต้องอภัยกันเขาจะเอาชนะค้าค้านกันได้ได้มันบ่ได้ยังเกิดขึ้นมาดอกในสังคมแต่ว่า กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องแยกเป็นกรณีกรณีไป กรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตัวนั้นเฮ็ดผิดทั้งทั้งผิดทั้งอาญาตัวนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่าสำหรับน้องเติ้ลเนี่ย คนหนองบัวลำพูคือกัน แต่ว่าท่านไปอยู่ที่อุดรเนาะแต่ว่าคุณพ่อก็ยังอยู่ที่หน้ากลาง
หน้ากลางอยู่
เนาะ
คือเก่าครับ
การเฮ็ดธุรกิจอยู่หน้ากลางผมผมชื่นชมเฮียห้องเด้ ถามไปทำไมเอ้ยก่อนหน้านี้ก็รู้จักกันมาก่อนนี่ล่ะบุญผ้าวาสนาทรงกันได้รู้จักกันก่อนอื่นต่อไปนี่ผมอยากให้น้องเติ้ลนี่เว้าจักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ คือผมบ่รู้ดอกครับ ผมก็เห็นเฟซซุมมันบ่มัก ซุมมันมักก็เว้าดี ซุมบ่มักมันก็เว้าไปทั่วทีป ผมก็เฮ็ดไปตามเด็กน้อยครับ แบบบ่รู้เรื่องอันใดถูกอันใดผิด ผมก็บ่รู้ดอกว่า คุณเกรียงไกรเพิ่นเป็นผู้ใดครับ ผมก็เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับ ครับผม
สำนึกผิดนะ
ก็เลย รู้สึกว่า
เฮ็ดบ่ถูก
ทางพ่อทางแม่ก็รู้ว่ามันบ่ดีก็เลยสิพามา ขอโทษ ก็เลยสำนึกผิดลบ เฟซบุ๊ก ออกแล้วก็ซื้อกระเช้าของมาฝากนำครับ
อ่ามีมีเอาเอามอบมอบมอบเอามอบเลยมอบเลยเนาะอ่าเอาคุณพ่อขอบขอบขอบคุณหลายๆอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับนี่นี่แหละครับเพราะว่าคนคนไทยอภัยกันสังคมขาดความเอื้ออาทรสังคมขาด ขาดความอบอุ่นสังคมมีความเห็นแก่ตัวหลายขึ้นตัวนี้ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เด้ คนสำคัญกว่าเครื่องจักร คนคือบุคลากรสำคัญในเครื่องจักรของทาไปเบิงไทยแลนด์คือนวัตกรรม สี่จุดศูนย์ นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยไทยไทยเฮาเนี่ยถ้าเฮาอยู่นำกันอย่างความเบื่อทอดไปไปเมื่อนาผมก็จะไปหาเฮียห้องไปกินเขาอยู่อำเภอนากลาง
ยินดีเลยครับยินดีครับ
เออ คือไปพึ่งผ้าอาศัยเพิ่นคือเก่าแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอาจจะอารมณ์พาไปแน่ ต้องการเอาชนะค้าค้านกันแน่แต่ว่าเมื่อได้พูดคุยกันแล้วสังคม ในฐานะอีกฐานะหนึ่งที่ผม เฮ็ดหน้าที่เป็นผู้ประนอมอยู่ที่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพูเนาะผมก็ใช้คำว่า เฮาต้องประนอมตัวเฮาเองก่อน เพราะเฮาประนอมตัวคนไทยมันต้องอภัยกันอย่างที่ผมบอกนะ
แม่นครับ
มันบ่เป็นเอาชนะค้าค้านกันเด้เนาะครับ
แม่นครับ
แม่น
เออนี่แหละสิ่งหนึ่งที่ผมยึดถือมาตลอดว่าเห็นผมผมเห็นคุณพ่อแล้วก็เห็นน้องน้อง เอาไปมาที่เป็น เอฟ ซี ผมพูดแล้วบัดนี้ก็เลยเห็นเจตนารมณ์ที่ผมเฮ็ดงานมาจริงๆเนี่ยผมก็บ่ได้ก้าวล่วงผู้อื่นหลายเกินไปหรือว่าบ่ได้ก้าวล่วงผู้อื่นโดยที่ที่บ่มีเหตุอันสมควรผมก็เฮ็ดงานไปตามหน้าที่หน้าที่ตรวจสอบก็เฮ็ดไป เฮียฮ้งกับเพิ่นก็บอกว่าเออก็เห็นเกรียงไกรมาแต่โดนแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะบ่ได้เขามาพูดคุยเนาะเอาผมอยากให้เฮียฮ้งออกจักหน่อย
ครับก็ในส่วนของ การทำงานของเกรียงไกรนี่ก็ชื่นชมมาอยู่ว่าเป็นคนกล้าบ้าบิ่นแล้วก็เฮ็ดในส่วน ของส่วนรวมเฮ็ดให้สังคม มันมีคนกล้าที่สิเปิดเผยหรือมีที่เพิงหรือมีหม่องยึดเหนี่ยวหลายขึ้นเฮ็ดให้บ่ถูกเอาเปรียบเอารัดบ่ถูกข่มเหงกันหลายขึ้นเกรียงไกรก็ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างบุคคลหนึ่งที่เอิ้นว่ายอมเสียสละเพื่อส่วนของส่วนตัวมาเพื่อเพื่อส่วนรวมก็ชื่นชมเฝ้าติดตามผลงานมาอยู่ตลอด ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นของ ลูกชายในมื้อนี้นั่นก็ พอรู้จักทีแรกปั๊บก็ตกใจอยู่ก็เสียใจอยู่ว่าเออลูกหลานก็เฮ็ดบ่ถูกบ่ดีก็ต้องมาขอ ขมาขอโทษช่วงที่เฮ็ดผิดไปแล้ว ล่วงเกินไปแล้วก็หวังก็ว่าเกรียงไกรมีน้ำใจอยู่ก็คงสิให้โอกาสให้อภัยแล้วก็ เป็นมิตรกับไทเฮาต่อไปเพื่ออิหยังเพื่อส่วนรวมหรือเพื่อส่วนหลายที่ให้มันเป็นบรรยากาศดีๆในการอยู่นำกันในจังหวัดเดียวกันเพื่อ อิหยังที่พึ่งพากันในโอกาสต่อไปก็สิได้อยู่กันอย่าง สนิทใจแล้วก็เป็นมิตรต่อกันช่วยเหลือกันได้หลายๆเรื่องในโอกาสต่อไปครับ
นี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเฮา เฮาต้องเป็นตัวอย่าง ในการอภัยกันเด้ถ้าเฮาบ่เป็นตัวอย่างคนอื่นก็บ่ต้องก็สิบ่ก็บ่เห็นตัวอย่างคำว่าคนไทยอภัยกัน ก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับแฟนขาบู ขาล็อกขาหยังก็แล้วแต่คนคนเฮาอะนะครับถึงมือนึง เอาชนะกันมันบ่ได้อีหยังขึ้นมาดอก แต่ว่าก่อนตรงนี้ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นได้สำนึกผิดจังซี่เนี่ยนี่แหละสิ่งนึงที่สังคมต้องชื่นชมและก็ต้องเชิดชูเด้ เฮาต้องเอาคนดีกลับคืนสู่สังคม เฮาบ่เป็นพรรค มิตรไปเป็นศัตรูเฮาต้องเอาสิ่งเอาเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้เฮาเนี่ย มาเป็นมิตรให้ได้ มิตรซุมื้อนี่หายาก ในเมื่อมิตรเพิ่นเข้ามาด้วยด้วยความตั้งใจด้วยความสำนึกผิดแล้ว เพราะน้องผู้หนึ่งยังใส่ยังสิเป็นประโยชน์แก่ประเทศไทย แก่สังคมของเฮาอีกหลายน้องเติ้ลยังอายุน้อยเด้น้องเติ้ลยังสิเฮ็ดงานเพื่อสังคมได้อีกหลายตรงนี้แหละครับ ประสบการณ์จากของน้องเติ้ลตรงนี้ล่ะสิใช้ชีวิตในประสบการณ์ที่แข็งแกร่งต่อไป น้องเติ้ลเห็นผมให้อภัยน้องเติ้ลก็สิไปอภัยผู้อื่นผู้อื่นเฮ็ดผิดน้องเติ้ลก็สิอภัยผู้อื่นต่อๆไปเด้ เนี่ยผมอยากเห็นสังคมเป็นจังซี่ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเฮาบ่สามารถบอกการกระทำหรือสอนการกระทำตรงนั้นว่าผิดหรือถูกได้แต่ว่าเมื่อกระทำผิดไปแล้วเมื่อมีคนสำนึกแล้วตรงนี้แหละครับสำคัญ บ่ต้องไปจำเป็นต้องไปโรงไปศาลบ่ต้องเป็นต้องไปพึ่งสถานีตำรวจ บ่ต้องจำเป็นนะครับ คนเฮามาพูดจากันมาพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกันเล็กๆน้อยๆสิ่งที่บ่เข้าใจกันเฮาก็บอกกันพูดคุยกัน คนเฮาบ่ได้ตั้งใจสิเฮ็ดผิด บางเทื่อมันก็ไปตามอารมณ์บางเทื่อมันก็ไปตามกลุ่มบางเทื่อมันก็ไปตามหมู่พวกพาไป สังคมพาไป แต่ว่าเมื่อเขารู้สึกสำนึกแล้วตรงนี้แหละครับผมอยากให้นอกจากผมให้อภัยน้องเติ้ลแล้วผมก็อยากให้ เอฟ ซี ของผม ให้สังคมของผม ให้อภัยน้องเติ้ลนำกัน น้องเติ้ลเนี่ยอีกอยู่ผมอยู่อาจจะบ่โดนดอก ผมบ่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบปีผมก็ตายแล้วแต่ว่าน้องเติ้ลเนี่ยยังสิอยู่อีกโดน ยังสิได้ เฮ็ดประโยชน์แก่สังคมอีกโดนผมอยากให้เนี่ยน้องเติ้ลเพิ่นมีประสบการณ์หลายแล้วตอนนี้เพิ่นรู้ว่ามันเป็นจังซี่ละแล้วก็ขอฝากไปถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะ การที่ไปเว้าให้คนอื่นการที่ไปว่าให้คนอื่นในโลกของสังคมในสื่อออนไลน์ในโลกโซเชียลเนี่ยนะให้ระมัดระวังคำเว้าคำจาให้ดี บ่มีผู้ใดดอกมักคนด่า บ่มีผู้ใดดอกมักคำเว้าที่มันบ่ดีเพราะฉะนั้นคันบ่จำเป็นคันบ่นี่ก็บ่ต้องจำเป็นต้องไปเม่นไปหยังต้องไปเว้านะครับก็ต้อง ในโอกาสนี้ขอขอขอบคุณเฮียฮงที่ให้โอกาสแล้วก็มีของขวัญถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ ได้มาพ้อกันมื้อนี้คันเฮ็ดบุญวาสนาผ้าวาสนาส่งกันโอ้ยยังสิอยู่ในซอยบ้านซอยเมืองอีกโดนอยู่ นะครับขอได้รับความขอบคุณจากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนเติ้ลบาบาและก็เฮียฮงเจ้าของหจก.หน้ากลางพัฒนาขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ